กินไก่ปะ
ได้เลย KFC ไม่เอากินข้าวมาแล้วสวัสดีค่ะ
แล้วเพิ่งไปเยี่ยมมาด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้ามึงเหมือนใครวะ
มันบวมอยู่มันยังดูไม่รู้หรอกเหมือนหมดทุกคนยกเว้นกูอะ
เจนนี่
เหมือนหมดทุกคนยกเว้นกู
ไอ้นี่อะไรวะชื่ออะไรวะ
พ่อเอกชัยพจน์อานนท์พี่เอ๋
ไม่ใช่
ผู้กองสมาร์ทกูเหมือนหมดทุกคนยกเว้นตัวกู
ซันนี่พี่ซันนี่
อันนี้คือใคร
ซันนี่ยูโฟไง
คนไหนอะ ซันนี่ยูโฟคือใคร
มีหรอก็ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ กลับไปตัดผมมาก
เออกูก็อยากตัดผม
ปิดเนสแม่งเลยไหม
เชื่อว่ากูเคยคิดหลายทีเลยนะ
กูคิดหลายทีแต่กูก็ทำใจไม่ได้
ไงแกบวมอยู่ไง เหมือนมึงตอนเนี้ย
เขาน่าจะบวมตั้งนานแล้ว อันนี้เขาน่าจะบวมตั้งนานแล้ว
อุ้ยหน้ามึงจิ้มลิ้มมากเลย
มันบวม มันบวมอยู่เยอะคือกูจับไปเนี่ยมีแต่เลือดกูที่มันบวมอยู่ตอนเนี้ยทั้งนั้นเลยยังเป็นคลื่นแบบหน้าผากเนี่ยกูยังแบบเป็นคลื่นตุ้มๆอยู่เลย เพราะว่ากูตัดผังผืดผิวหน้าไง ให้แบบ
มึงต้องเอาหน้าจุ่มน้ำเย็นไหม
กูไม่จุ่มกูไม่ทำอะไรกูปล่อยธรรมชาติให้มันแบบ ใช้เวลาแบบของมันไปเอง ไม่กล้าไปทำอะไรมันมาก
หน้ากูเหมือนใคร
ทำไมเมื่อคืนไม่เห็นพี่ปาร์คมึงไปไหนมาเนี่ยมึงมาเล่นลิเกเปล่า
ทำไมเมื่อคืนไม่เห็นพี่ปา อย่างเดียวไหมเมื่อคืนอะ
อ๋อ
มองไปมองมาเหมือนพี่ดอกดินนะ
กูถึงได้บอกกูไม่เหมือนตัวกูเองหรอก
อ๋อเขาเหมือนดอกดินตรงที่ผมเขาไอ้นี่ไงดอกดินเขาทำผมตรงนี้อยู่อย่าง
อันนี้มันไม่ได้สัก มันเลยแบบ เหมือนหมดทุกคนยกเว้นตัวเองกูอะ
ไม่กูกำลังดูอยู่ว่ามันเหมือน
มันยังดูไม่รู้หรอกมันบวม
ไม่ใช่มันเหมือน น่าจะเป็นดีเจ อีคิวเหรอ
อีคิวมาอีกคนเลย คนเพชรอ่ะมันมีเหมือนใครไหม
ว่าเหมือนดีเจอีคิว
นี่กูบินไปเกาหลีกูไปทำหน้ามาเพื่อจะเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเองใช่ไหมเนี่ย
นี่ไง ว่ามันจิ้มลิ้มน่ะ เนี่ยอีคิว ดูเด็ เนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วว่าหน้ามันคุ้นๆ เอ้ย
เหมือนว่าทุกคนต้องเป็นตัวเอง
มันจะเหมือนมึงไม่ได้แล้วเว้ยเพราะว่า หน้ามึงเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่หน้ามึงแล้ว
หน้ากู มันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม ตากูก็ไม่ได้ทำให้แบบว่า เปลี่ยนไปนะ แค่แบบพอเมื่อก่อนกูเป็นคนมีชั้นตาแล้วแก่แค่มันเหี่ยวแล้วหนังตามันตกเขาก็แค่กรีดตา
แก่เลยอายุอะไร
36แล้วจ้ะ เดี๋ยวปีหน้าก็จะบินไปเปลี่ยนหน้าอีก
เป็นไรมันก็จะขาด
เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปทุกปี
สวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ย ลองไมค์มึงยังทะเลาะกันเลย
หล่อจัดแล้ว เวลาหน้าใหม่
แต่พอไว้หนวดก็จะเป็นอีกคนเอสบอกเหมือนพวกมุสลิมพวกแขกขาวอะ
จมูกมึงมันมาสั่นไงพอสั่นมันก็ไปเป็นแขก
แต่ว่ามันไม่ได้โด่งไปจากเดิมนะโด่งเท่าเดิมแต่แค่ มันมีมิติ
จัดระเบียบไปเฉยเออ
แบบประมาณนั้น แต่อย่างอื่นที่หน้ามันบวมเพราะว่ามันเป็นผิวหน้ามันเพราะว่าเขาเลาะพังผืดข้างในข้างในกูมันเย็บหมดเลย ตอนเนี้ย เพราะว่าเขาเอาแผลไว้ข้างในอะแล้วเหมือนเขาตัดพังผืดข้างในเจ็บ เจ็บเจ็บมากแค่หันหน้าไวๆแบบพูดอย่างเงี้ยกูยังเจ็บเลย มันยังเป็นเลือดอยู่ในหน้า
มึงหลับไปเลยใช่ไหม
ไม่รู้ก็ผ่าตัดเข้าผ่าตัดประมาณเที่ยงตื่นมาตี 3:30เขาบอกว่ากูออกจากห้องผ่าตัดประมาณตี 2
ก็ตั้งแต่เที่ยงอะนะ
กูก็ไม่รู้มันทำอะไรกูมั่ง
ไอ้จัดมันเปลี่ยนเอาไตเอาเหี้ยอะไรมาขายบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้ รู้สึกว่าตัวเองออกมาไม่ปกติสายเสยเหี้ยอะไรเต็มหน้าแล้วก็
ถุงเลือดใช่ไหม
พอฉี่สายเดน
เออ
ไม่รู้เรื่อง ตื่นมาก็คือแบบ
เหมือนไป
อยู่บนเตียงแล้วก็ คาบ
แล้วมึงคิดไหมว่ากูเป็นอะไรเนี่ย
โลหิต ไม่แต่กูรู้สึกว่ากูหลับไม่ได้กูไม่ได้หลับไปนานเว้ยกูรู้สึกว่ากูหลับไปแค่แป๊บเดียวแล้วกูตื่นมากูรู้สึกกูก็พูดตัวเองว่ากูตายหรือยังอันนี้กูพูดจริง
อ๋อ ไม่นานใช่ไหม เออแป๊บเดียว
เพราะกู พูดไม่ได้เลยมันระบบมันเจ็บไปหมดเลย
แล้วมองซ้ายมองขวามันเหมือนในหนังมันแบบว่า ไฟโรงพยาบาลแล้ว
ใช่เหมือนกูมาอยู่ตรงไหนเงี้ย แต่ว่ายาเบอร์มันดีมากเลยนะ เหมือนกูเป็นยอดมนุษย์อะเหมือนกูผ่าน สะพานไบออสของคอ
ทำไมอ่ะ
มันวืดมัน ยังไงไม่รู้อะ ก่อนที่จะหลับ
อ๋อถือว่ายาหลับเหรออ๋อมันยาเบลอร์เหรอ
นั่นแหละใช่เหมือนมันเป็นสะพานไบฟอสที่แบบ ใช้นกโยเนียที่ตั้งสะพานแล้วมันเป็นแสงอะ
ฟืบเลย
ปื๊ดประมาณนั้น
แล้วมันก็ไปเลย
อย่างเขาก็ถามว่าหมอก็ให้หลับตาลืมตาหลับตาลืมตาเหมือนแบบ
มันพูดภาษานี้เหรอ
เขาเป็นคนเกาหลีเขาพูดแบบนี้เขาก็เหมือน
พูดไทยเลยเหรอ
ใช่แล้วเขา
ลาบตา
หลับตาลืมตา เขาก็เอาเหมือนแบบ จะดูหนังตาเราว่าผ่าตัดเอาประมาณเท่าไหร่เงี้ย ประมาณไม่ถึง10 ครั้งแล้วกูก็หลับไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไปเลย มาตื่นอีกทีก็ เป็นมัมมี่เลย
พันเหรอ
โอ้โหหมด ตื่นมาประมาณ
โอ้โหเนี่ยพี่รอน้ำนี่แหละ
4 ชั่วโมงที่3วันแรกทรมานก่อน แล้วก็4 ชั่วโมงที่กินอะไรไม่ได้
อ๋อน้ำเหรอ กับเดี๋ยวเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวขอน้ำไปทางลิเกนิดนึงนะครับ
พี่บอย อะไรนะ
ขโมยหิวน้ำ นะครับ ขอน้ำเพิ่มนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเรื่องเหรอ
คิวได้ยินพี่ไอพูดว่าเปลี่ยนเรื่องแล้วนะคะ
ชื่อ เช็คชื่อ
แล้วปกติเขาเล่นเรื่องอะไร
เช็คชื่อ
เมื่อกี้เขาพูดถึงเดมังยี
เช็คชื่อ ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับเดี๋ยว
เขาเล่นเดมังยีเหรอ
อานุเหมือนลุ้นไปด้วย
เราจะโหมโรงนะครับเอามีพลาดไปทำธุระส่วนตัวนะครับ
ผมเสียวอะผมเป็นคนเสียวกับเรื่องพวกเนี้ย
โทรคุยไปจะห้องน้ำที่ไหนก็ไปนะครับเดี๋ยวกลับมาจะได้โหมโรงนะครับเดี๋ยว
เรื่องเข็มฉีดยาเรื่องอะไรเงี้ยอะไร
แต่ว่าก็
ขอเซตไฟสักครู่เดียว
ปีหน้าก็จะไปทำอีกนะจะไปทำผิวหน้าไปย้ำ
ชื่อ เช็ค เช็ค
เขาบอกว่าให้ทำเรื่อยๆแล้วพวก
ชื่อ
เอ้ย
เช็คเดี๋ยว
ผิวหน้ามัน
เอ้ยไปทำตรง
ศิลปินต้องไป
ก็จะตึง
นี้ก็ได้เนี่ย
รำที่
อันนี้ทรงผม
ตรงบ้าน
แต่ ร้านตัดผมที่นู่นดีมาก
นะครับ แล้วก็กลับมาโชว์
มึงไปตัดที่โน่นมาเหรอ
นะครับเดี๋ยวก็ไปรำถวายกับเจ้าที่เจ้าทาง
ไปสัก ร้านตัดผมที่เกาหลีดีมาก
กับแล้วก็โชว์หนึ่งชุด
ชอบ
แล้วก็เรื่องของการเปิดฉากทำการแสดง
แล้วเขาก็รู้ใช่ไหมว่าแบบมึงทำหรือว่าจากก่อนทำ
สัก
กูทำเสร็จแล้วกูก็ไปสัก
2 ผลงานเพลงและจะโหมโรง
หน้ากูก็พันไปแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติในเกาหลี
นะครับทันทีเจ้าภาพเตรียมตัว standby รอเลยนะครับ
ของเขาปกติแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องปกติเพราะเขาก็เดิน
โหมโรงเสร็จแล้วครับเป็นหน้าที่ของนักร้องผู้การแล้ว
มันขึ้น
ทำหน้า
ก็ศิลปินจะไปรำถวาย
ชื่อแล้วเออขึ้นชื่อแล้ว
เขาระดับ
มือ อีกสักครู่ครับ
ระดับโลกแล้วเกาหลีอะ
ฝากซิงเกิลใหม่ของพระเอกผู้นำทีมงานด้วยครับลืมแล้วหรือยัง
เบล เบลเขาเล่นเรื่องอะไร
ติดตามได้ในช่อง YouTube นะครับ
เขาบอก
เดมังยีเหรอ
บาสต้องเสียตำแหน่งสไตล์เกาหลีให้บาสแล้วมั้งเขาบอก
ผมไม่ได้ทำหน้าเป็นเกาหลีนะ
นี่เขาเป็นอาหรับ
แล้วถ้าอาไม่หลับ
อาไม่หลับแสดงว่าอาตื่นอะไรเนี่ย
ตั้งแต่ยืดผมมาเล่นหน้าเรื่อยนะมึง
<laughs> ชอบ
ยืดขนจมูกด้วย
<laughs>
ไอ้เต่ามาเล่าให้ฟัง ทำไมไม่ตัดขนจมูกอ่ะ
เมียเอากรรไกรตัดขนจมูกไปตัดหมอย
เอ้ยมาฝอยข้าวโพด
ฝอยเออ
หมอยนี่แน่
ฝอยข้าวโพด
ไอ้ปิวแม่งเลยมันไส้
ฝอยข้าวโพด
เฮียใครก็ได้ช่วยบล็อกทีเถอะช่องเนี้ย
ฝอยข้าวโพด
หมอยนี่แน่
ฝอยข้าวโพดนี่แหละ
เฮ้ยเขา ก็เรียกอย่างนั้นเหมือนกัน
อยากรู้ดีนะ
สรุปเขาเปลี่ยนเรื่องมาเนี่ย
เขาเล่นเรื่องอะไร
เรื่องหมอยเหรอ
ได้
เขาเล่นเรื่องอะไรเหรอ
ฮะ
แน่ปะเนี่ย
เรื่องอะไรนะ
เกติศักดิ์อะที่ออกกันทั้งคืนอะ ไอ้ที่มีเจ้าอยู่เมืองนึงที่เขาหนีกลับเมืองอะเขาไม่ยอมไปอะ
ไม่ใช่มันเกินล็อก
มันไม่เกินหรอก
แม่มึงเป็นร้านเลือกได้แยะ กูอยู่
เรื่องอะไรวะเด
พูดไป
หานุกู
มังยี
สองไทยเบี้ยนิ่งเสียไม่ปาใจ
รู้ว่าเนี่ย
อ๋อโอ้โหจะคืนนี่หว่า
ไม้แตกขาดแตกแหกรูรู
เฮ้ยฉากแรกสีอะไรเนี่ย
มาให้ขัดตูด
ฉากแรกสีอะไร
สู้
ค่าสี
เชื่ออะไรมาจากรอบโปรโมทไอตัวพัดมัดล็อก
แต่พอเรานัดสีขาวมันก็ไปสีน้ำเงินกันอีก ข้ามไปเถอะ
นี่
สีน้ำตาลชุดพม่า
นี่
ล็อกไปแล้ว
มัดล็อกเปล่า
ล็อกไปแล้ว
กับมึงบอกคะสี
จะใส่สีอะไร
มึงก็ตั้งแต่ขับบีเอ็มมาเปลี่ยนไป คุยอะไรด้วยก็ไม่ได้
กูไม่อยากออกรถเลยใช่ปะ กูกลัวนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยววันนี้เจอกันด้วย
มึง ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาเก็บกดจากตอนเขาออกรถมาเขาโดนบ่อย
มึงเนี่ยตั้งแต่ขับ
โดนทุกวัน
BM เนี่ยเปลี่ยนไป
เนี่ย ตั้งแต่ทำหน้าทำตาเดี๋ยวนี้พูดปากคืออ้าปากมากไม่ได้
หน้ากูตึง
ทำไมหน้าตึงอ่ะ
ที่หน้ามันตึง
บ้ามาตึงไม่โดนสติไม่ใช่เพลงไอ้บอลเขา ไปแต่งหน้าทำงาน
เฮ้ยพี่จุ๊บเดี๋ยวลุกเขาส่งหัวใจส้ม
อ้าวจุ๊บสวัสดีครับ
เฮ้ยเอ้ากลางฉากแล้ว
แต่การก็ดีแล้วเพราะว่ามันร้อน
อุ้ยร้อน
มันเครื่องปั่นมาอยู่นี่
แบบผลไม้อ่ะ อุ้ยดูเด็ก
สงสารคนจนใครคือคนจน
คืออะไร
คนจนเป็นไง
คนจนก็ไม่มีจะแดกครับพี่
ไม่ใช่เพลงสิ
อ๋อ
ตากูยังแดงเลยนะกูเจ็บมากเลย
มือ
อะไรติดปัดออกไปบังหน้า ตั้งแต่ไปเกาหลีนี่เลือดร้อน
คนเกาหลีเขาใจร้อนเหรอวะ ขี้เกียจว่ะ โอ้โห พี่ที่เกาหลีไม่บอกครับนะ
เนี่ยเพิ่งกลับมาวันแรกกูยังงงบอกกูขาดได้ไงเนี่ย พอไปอยู่เมืองนอกมาก็ทำอะไรแบบเมืองนอก เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยเรื่องปกติขำจนขี้มูกไหล ขำจนขี้มูกไหล หนุ่มโคเรียดอง บางไม่ไลฟ์เหรอเดี๋ยวค่อยไลฟ์พี่ผมยังขี้เกียจอยู่
แต่ว่า ไอ้นี่อร่อยนะ
อย่างวะสามชั้น
เนื้อย่างเกาหลีอร่อยมาก ก็คือแบบเหมือนหมู อะไรวะ
กระทะ
หมูกระทะบ้านเราอะ แต่อร่อย
ก็เราก็ไปเอามาจากเขา
ใช่อร่อย
มึงจำไม่ได้สมัยก่อนไอ้ร้านพวกนี้มันจะเขียนว่า
เนื้อย่างเกาหลี
เนื้อย่างเกาหลีมันยังไม่มีหมูกระทะเลยสมัยก่อน
เขาเล่นเรื่องนี่นะอะไรว่าที่หมูไปไก่มาอะไรนะ
เดียบางยี
ได้นอนอีกแล้ววันนี้ สบายใจจังเลย
แต่งหน้าแต่งหน้า ปัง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 
เอ็กไม่มาเหรอวะ
มาแต่น่าจะยังมาไม่ถึงเพื่อน ดีครับดีครับ คุณนายบิวบิวสวัสดีครับฝากแชร์ทุกคนใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณจอยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวไว้แบบถ้าเกิดมีเวลาว่างๆจะมานั่งแบบ ประสบการณ์ที่ไปทำ ศัลยกรรมที่เกาหลี และดูแลตัวเองเนี้ยโอ้โห สุดๆรูบาน่ารักขอบคุณครับสวัสดีครับ ใครที่อยากให้กำลังใจนี่นะครับ 498 222 9014 สรุปเล่นเรื่องอะไรครับ ผมไม่แน่ใจ น่าจะ ไอ้นั่นแหละเดมังยีอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยเสื้อกระดุมหลุด อุ้ยเสื้อกระดุมขาด สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้จะแต่งหน้าให้บางกว่าเมื่อวานเพราะเมื่อวานรู้สึกว่าแต่งหน้าหนาไปเจ็บ เจ็บแบบเจ็บอ่ะ สวัสดีครับคุณเฮียสวัสดีครับ มาแล้วรอตั้งนาน รอนานเลยเหรอเน็ตหลุดไม่หลุดสัญญาณเน็ตดีตอนแรกคิดว่าไลฟ์ไม่ได้ด้วย พี่ปาร์คไลฟ์ไหมไลฟ์สิครับทุกคนขอไลฟ์กันหมดทุกคนมีช่องทางไลฟ์กันหมดครับ เมื่อคืนเจอเฮียใกล้ๆหล่อมากขอบคุณครับ มาแล้ว50 พวง ตาโตขึ้นมันเริ่มไม่บวมแล้วใช่ไหม มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับขอบคุณนะครับอย่าลืมส่งสลิปให้บาสนะขอบคุณกำลังใจ50 พวงจ้า ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเมื่อวานได้1,000 พวงเลยรู้ไหมทุกคน เมื่อวานน่ะบาสได้1,000 พวงเลย เลิศมาก มีคนมาปิดให้อีก400 กว่าพวง ขอบคุณอีก5 พวงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มีคนใจดีคนสวยเขามาปิดให้
ร้อยวันนี้
แต่ว่าเขาไม่ได้ส่งสลิปแล้วเอ้ยเขาส่งสลิปมาแต่เขาไม่ได้มาพิมพ์หน้าไลฟ์เท่านั้นเอง เฮ้ยข้าวอร่อยนะ
หิวมากเลยเนี่ย
ต้มจืด ต้มจืด ไม่ใช่ต้มจืด ผักกาดกระป๋อง
เออต้มผักกาดกระป๋องเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออของชอบเลย
สวัสดีค่ะน้องบาสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โบ๊ทสวัสดีสวัสดีน้องบาสแต่งหญิงสวยมากค่ะเวลาแสดงลิเกขอบคุณค่ะ ตอนนี้หนูไม่ค่อยได้แต่งหญิงแล้ว แต่งหญิงมากไม่ได้ผัวหึง ผัวไม่ให้แต่งผัวหวงขอบคุณอีก10 พวงครับขอบคุณครับ อีกกี่วันครับกว่าจะเข้าที่3 เดือนครับเขาบอกแบบนั้น เขาบอกประมาณ3 เดือน เฮียทำอะไรจะมั่ง เฮียทำจมูก ไม่บอกดีกว่า คนให้เขาเดากันไปเรื่อยว่า เราทำอะไรมามั่งยังเจ็บแผลอยู่เจ็บครับเจ็บ พูดได้คำเดียวว่าเจ็บ เนี่ยแค่เอามือลูบๆอย่างเงี้ยยังเจ็บเลย อย่าลืมครับปีหน้าทำนมแปดเต้าเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์เนี่ยไปทำนมแปดเต้า
ไปแอบไปงี้
บอสดีครับ
อยู่หลัง
ปิดประตูหลังนี่ละ เอาข้าวมาให้กินแล้วไปแล้ว คนนั่งหมดแล้วอ่ะ
ได้
อ่ะ
ไล่เขาลุกอ่ะ
หลังก็ต้องประกาศเลยว่าเก้าอี้ตรงนั้นของ
เธอดับ
เดี๋ยวมันยีไง
แล้วภาพไม่มีที่นั่งก็ต้องประกาศ
ไก่เป็ดมาอะไร
สอง
เป็นอะไรวะ
ประกาศให้กับเจ้าภาพนิดนึงนะครับสองแถวหน้านะครับเก้าอี้ขอเป็น
เจ้าเดียมันยี ไปไก่มาเกียรติศักดิ์
เกศทหารเสือ
ของเจ้าภาพนะครับช่วยขยับที่แบบถอย
น่าจะใช่
อ๋อจานอง
หลังไปหน่อย นะครับสองแถวหน้าตรงตั้งแต่เริ่มแถวแรกเลยนะครับขอเป็นให้เจ้าภาพสองแถวหน้านะครับเดี๋ยวเจ้าภาพไม่มีที่นั่งนะครับสองแถวหน้านะครับช่วยขยับขยายนิดนึงนะครับ
ผิวหน้าเฮียสวยมากขอบคุณครับ
ก็ ให้เกียรติเจ้าภาพนิดนึงนะครับเดี๋ยวเจ้าภาพมานั่งจะไม่มีเก้าอี้นั่งชมนะครับส่วนท่านผู้ชมก็ขยับนิดนึงออกไปนะครับถัดไปสักแถวสองแถวนะครับก็
มันยังบวมอยู่ผมใส่ฟิลเตอร์อยู่ ให้มันไม่บวมให้มันแบบ ไม่แดงไม่เขียวมาก เพราะถ้าเกิดว่าดูด้วยตาเนื้อ
ได้นั่งชมลิเกกันนะครับ
มันยังเห็นเป็น
ก็เว้นที่สองแถวหน้ากับเจ้าภาพหน่อยนะครับ
เขียวๆช้ำๆเหลืองๆอยู่
ชื่อ
มันทรมานจริงๆกว่ามันจะหายนะมันต้องใช้เวลามากๆ แต่เรามีเวลาพักได้แค่20 วัน
อีกนิดนึง
เพราะว่าเราต้องทำมาหากินต่อทำงานต่อแล้วก็มีคนคิดถึงเรา 2-3 วันแรกช้ำมากไหมไม่ช้ำครับแต่บวม
ไอ้นี่มาจากไหนตรงริมเหรอ
แทบไม่เขียวไม่ม่วงเลยแต่ว่ามันบวม
งั้นเอาตรงนั้นจะส่องใต้บนเลย
มันบวมแบบบวมบวมมากๆเลย
เดี๋ยวตรงนี้นะ
เหมือนแตงโมอ่ะ
คุณสองเนี่ยส่องใต้บนเลยสองฝั่งจับเลย ไปนู่นเลย
ผมไม่เป็นทรงเลย
ลงนิดนึง โอเค นั่นแหละสองใต้บนเลยแล้วเอาสองริมก็ส่องใต้ล่างไป ถึงอยู่ โอเค เอาละครับในช่วงนี้ครับจะไม่เสียเวลากับผลงานการแสดงจะได้โหมโรงบูชาครู
เฮียทำไมน่ารักงี้อ่ะเฮ้ย
แล้วก็เสร็จแล้วนะครับศิลปินจากไทยรำที่บ้านเจ้าภาพ
หายใจเข้าก็เห็นเฮียเฮ้ยขนาดนั้นเชียว
แล้วก็กลับมาจะมีการโชว์
เลิศ
ระหว่างศิลปินไทยรำจะมีนักร้องพิการและสายตาขึ้นร้องเพลงและทำน้ำใจท่านผู้ชมนะครับก็สักสองผลงานเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับจะได้พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของศรรามเพชรคืนนี้รับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนเวทีด้านหน้านะครับสองแถวหน้าให้กับเจ้าภาพสักนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเจ้าภาพจะได้มานั่งชมลิเก นะครับก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับเจ้าภาพใจพระในค่ำคืนนี้แล้วก็กราบขอบพระคุณทางคณะแม่ครัวนะครับอย่าลืมนะครับเรียนเจ้าภาพขอน้ำเพิ่มกับทางลิเกสักนิดหนึ่งนะครับน้ำดื่มนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเชิญรับฟังการร่วมบูชาครูจากทีมงานของคุณสมานบุญจันทร์พิพัฒน์นักร้องคู่ใจ
หน้ายังซ้ำ 66อยู่เลย
ของลิเกศรรามน้ำเพชรเชิญรับฟังได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ไว้พ่อแก่กันนะทุกคน ขอบคุณอีก25 ต่อไปหน้าเข้าลูกคงหล่อมากๆขอบคุณมากๆครับที่ชมผมก็รอมันเข้าที่อยู่นี่แหละ รอมันเข้าที่อยู่จริงๆนะ ว่ามันจะเข้าที่แล้วมันจะเป็นยังไง อีกเป็นเดือนนะครับ ให้25ขอบคุณคานิถา ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ อุ๊ยเราไม่เจอกันนานมากเลยนะ
เราจะกินข้าว
มีแผลตรงคิ้วใช่ครับเพราะว่าผมทำตาไง ผมมีแผลทั้งหน้าจะเอาตรงไหนอ่ะ แผลทั้งหน้าไปหมดใต้ผิวหนังในกรามตาคิ้ว ทั้งหน้า ทั้งหน้าเลย
เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน
จริงๆ ใจจริงอะอยากให้มันหายดีด้วยแล้วค่อยมาเล่น แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะต้องทำแบบนั้น เฮ้ยเลิศ บางๆเบาๆ ขอบคุณอีก10 พวงครับ ครับอย่าลืมส่งสลิปมาให้บาสนะทุกคน ผมจะได้รู้ว่าใครโอนมาให้ผม รู้ไหมครับ
ไงบ้างกินอะไรกันยัง
น้องให้10 พวงขอบคุณครับน้องจูขอบคุณมากๆครับ อ้าว
เฮ้ยขอบคุณครับ
แป้งหมด
ให้เรา5 พวง
100 พวงแล้ว
น่ารักจริงๆครับ ขอกินหน่อยผมหิวมาก เฮ้ยอยากกินไอ้นี่มานานแล้วเนี่ยลาบเนี่ยคนเอาลาบมาให้ เจ้าภาพเขาเอาลาบมา
พรุ่งนี้วัดโบสถ์
กำลังจะกินเนี่ย
พรุ่งนี้วัดโบสถ์วัดโบสถ์พรุ่งนี้
จ่ายลง
แป้งหมดเกลี้ยงเลยอะ
เลยครับ วันที่สองอ่ะวันที่สามคน ดีครับเบาสาม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ โซ ในรังนี้มีปะ แป้ง ในรังเนี้ย ลิปร่อนอะ ไม่มีเหรอ
อร่อย
งานหยาบแล้วไม่มีแล้ว หิมะยังไม่หมด มันไม่ได้ออกไปง่ายๆนะทุกคนหิมะ